ภาควิชาศิลปะการละครคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็ได้เปิดเวทีถ่ายทอดความรู้ให้กับนักการละครรุ่นใหม่การสร้างนวัตกรด้วยกระบวนการละครและภูมิรู้ท้องถิ่นร่วมสมัยเพื่อเพิ่มคุณค่าและก็ความหลากหลายให้กับประเทศไทยสร้างสรรค์ค่ะ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการวิจัยการสร้างนวัตกรด้วยกระบวนการละครและภูมิรู้ท้องถิ่นร่วมสมัยเพื่อเพิ่มคุณค่าและความหลากหลายให้กับประเทศไทยสร้างสรรค์จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นศาสตราจารย์พรรัตน์ดำรุงภาคีสมาชิกราชบัณฑิตสำนักศิลปกรรมภาควิชาศิลปกรการละครคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้บอกว่าเป็นโครงการวิจัยใหม่นะคะที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาจากชุดโครงการวิจัยเรียนรู้ชีวิตของบทเรียนละครซึ่งเป็นการทำงานข้ามศาสตร์และก็ข้ามมหาวิทยาลัยของนักวิชาการด้านศิลปะการละครกับนักวิชาการทางด้านการศึกษาและละครประยุกต์เพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมการฝึกอบรมการปฏิบัติด้านการละครสำหรับนักการละครรุ่นใหม่ค่ะนิสิตนักศึกษาในสาขาการละครการแสดงครูผู้สอนและก็ทำกิจกรรมด้านการละครที่สนใจด้วยการสร้างสรรค์ละครนะคะสร้างสมรรถนะด้านทักษะชีวิตให้กับเยาวชนแล้วก็ผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่สร้างเยาวชนด้วยการสร้างละครค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะนักการละครรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะได้บอกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ได้มาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นถึงวิธีการใหม่ๆที่จะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดด้านการละครแล้วก็ถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจค่ะไปฟังเสียงของนักการละครรุ่นใหม่ทั้งสองคนกันค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นนักเรียนการละครอยู่แล้ว คือเหมือนเราได้มา reskill อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เห็นวิธีการใหม่ๆที่ได้รับ แล้วก็คิดว่าน่าจะไปต่อยอดในการทำละครในอนาคตอะค่ะ
หลังจากที่เราได้มาอบรมครั้งนี้ค่ะ คือความรู้หลายอย่างอะด้วยความที่เราเคยสร้างละครแบบถูกๆผิดๆมาแล้ว แล้วพอได้เข้ามาร่วมการอบรมเนี่ย มันทำให้เรา recheck ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนรู้มาสิ่งไหนเรามาถูกทางแล้ว สิ่งไหนมันจะมีกลเม็ดวิธีหรือเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถพัฒนามันไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่ว่าสิ่งที่เราพัฒนาเนี่ยมันจะส่งต่อไปยังตัวเด็กที่อยู่ในกระบวนการการสร้างละครของเราไปด้วย
ทางด้านของนายสมศักดิ์ฤทธิ์ภักดีนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการส่วนจัดแสดง ห้า พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นได้เปิดโอกาสให้ใช้ในพื้นที่นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์สามารถนำความรู้ในห้องเรียนมาถ่ายทอดให้กับประชาชนซึ่งเราเป็นสื่อกลางระหว่างสถาบันการศึกษาและประชาชนได้รับทราบกับกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆด้วยค่ะ